อ่าสวัสดีค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมสวนพี่สินนะคะตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็ทุเรียนอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะคะ ค่ะในเนื้อที่ก็ สิบ กว่าไร่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ ต้นนะคะ ซึ่งสวนของพี่สินเนี่ยนะคะ ได้ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรามาเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ ตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวปีที่แล้วนะคะค่ะ ไม่ทราบว่าหลังจากใช้ของเรานี่เป็นอย่างไรบ้างคะ ต้นทุนในการผลิตต้นทุนปุ๋ยพี่ ตอนนี้หนึ่งปีที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่ ใช้งบประมาณของปุ๋ยประมาณ กี่บาทคะ ประมาณพี่สิน
ประมาณแสนแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทนะคะ แสนกว่าบาทก็คือประมาณแสนห้าได้ใช่ไหมคะพี่
ครับครับประมาณแสนห้า
ค่ะก็โอเค
ใช้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้
อืม
อ่า
อ่าประมาณเท่าไหร่ ประมาณแสนสอง
อ่า ใช้คู่หูประมาณแสนสองใช่ไหมคะ
แสนสองอ่าพี่ก็บอกประมาณแสนสอง
ค่ะ ใช้หญิงเกษตร
ใช้หญิงเกษตร
แน่นี่คู่นี้
สองตัน
สองตันสองตันก็ประมาณ
สองตัน
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นนะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณแสนห้านะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนรู้จักสามเกลอของเรานี่ใช้ปุ๋ยประมาณ เท่าไหร่พี่ประมาณกี่แสน
สองแสนกว่า
สองแสนกว่า เกือบเกือบสามไหมคะ
ครับเกือบเกือบสาม
เกือบเกือบสามนะคะ ทุกท่านดูนะคะว่าลดต้นทุนได้จริง ๆนะคะ และที่สำคัญผลผลิตปีนี้พี่สินเป็นยังไงบ้างคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วพอใจไหมคะ
พอใจพอใจ
พอใจใช่ไหมคะปีที่แล้วได้กี่ตันเอ่ย
ปีที่แล้วแปลงนี้ทั้งหมดได้สามสิบตัน
สามสิบตัน ปีนี้คาด
คาดว่าคาดว่า
คาดว่าน่าจะได้มากกว่าปีที่แล้ว
ว่า มากกว่าใช่ไหมคะพอดูด้วยสายตานี่มัน
ครับ ดูด้วยสายตา
โอ้โหเต็มมากนะคะ ทุกท่านนะคะ เต็มมากเดี๋ยวให้ดูทั่วๆสวนตอนนี้ก็ดูเจ้าของสวนก่อนนะคะ มนุษย์เงินล้านนะคะ ของตำบลตลิ่งชัน
ตอนนี้มีสองล้านแล้ว
อำเภอท่าศาลานะคะสองล้านตอนนี้ก็มีร้านลุงไก่อีกร้านร้านที่ปรึกษา
ห้าล้าน ห้าล้านหลังจากตัดทุเรียน
ล้าน
นะคะค่ะ
หลังจากตัดทุเรียนได้ห้าล้าน
ท่านใดสนใจก็มาดูสวนพี่สินได้นะคะ แล้วพี่สินนะคะว่าพายุเข้ามาก่อนหน้านี้สวนพี่มีผลกระทบบ้างไหมคะ
ร่วงแค่ประมาณสิบสามลูก
ร่วงแค่ประมาณสิบสามลูกและสวน
อ่า
น้อยมาก
สวนใกล้ใกล้เคียงเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ่าก็ร่วงเหมือนกันแต่ร่วงเยอะกว่า
ร่วงเยอะกว่าใช่ไหมคะอ่าเป็นเพราะของเรานี่ใช้สามเกลอ
ใช้แล้วคู่เหนียวขั้วเหนียว
นะคะคั่วมันเหนียวนะคะคั่วเหนียวก็ทำให้ลูกดกเงินเยอะนะคะท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะคะค่ะทางลุงไก่หรือทางนัดทางพี่สินได้เลยนะคะอยู่พิกัดที่ตำบลตลิ่งชันนะคะอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะโอเคนะคะ